สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมโชคดีมาก ได้สิ่งมหัศจรรย์ของโลก แล้วเมื่อวานผมไปเที่ยวน้ำอยู่ในจังหวัดกำปงชนังแห่งหนึ่ง ที่มีน้ำไหลจากทิศต่างๆมารวมกันที่นี้ แล้วก็ผมไปลงเล่นน้ำกลับมาผมก็เดิน แล้วบริเวณตรงที่ผมไปเล่นน้ำส่วนมากมีแต่ดินทราย มีแต่ดินทรายทั้งนั้นเลย แล้วก็มาเจอที่เขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์เขาเรียกว่าเหล็กไหล ผมเก็บได้มาสองก้อน เก็บมาได้มาสองก้อนนี้ เวลาเราเอามือสัมผัสรู้สึกว่าเย็นแล้วก็เบาเบามาก เบามากครับ เบามาก แล้วก็สิ่งนี้ที่ไม่ใช่ได้มาง่ายๆ และก็สงสัยผมมีบุญมีวาสนาที่ได้จบสิ่งได้เจอมาสิ่งนี้ได้เจอสิ่งนี้ ผมคิดไม่นึกไม่ฝันว่าผมมาเจอได้ เวลาผมอาบน้ำเสร็จแล้ว ผมก็เดินกลับ แล้วอยู่บริเวณตรงนั้นส่วนมากดินทรายทั้งนั้น ที่เวลาน้ำตกน้ำอะไรน้ำไหลลากมาจากทิศต่างๆมารวมกันอยู่ตรงนั้น แล้วก็มาเจอเดินเดินไปเจออะไรที่มันดำๆผมก็คิดว่าอีอะไรวะดำๆเนี้ย ผมก็เอามือไปจับมา ไปเอามือมาจับ ไปจับมารู้สึกว่า มันเย็น แล้วมันเบาด้วยมันผิดปกติ แล้วอันนี้ผมเก็บได้ในน้ำผมเก็บได้ในน้ำอันนี้ก็เรียกว่าเหล็กไหลเหมือนกัน แต่ว่าเหล็กไหลอีกอย่างหนึ่งที่ตามผมสังเกตและผมดูตาม YouTube ที่เขาพูดมา อันนี้เขาเรียกเหล็กไหลพญานาค ที่พญานาคคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในน้ำอันนั้นมันเป็นความจริงฮะ ตามผมที่ผมดูมา ไปเจอสิ่งมหัศจรรย์เหล็กไหล แล้วก็ผมถามครูบาอาจารย์ที่เขาเคยได้มา เขาบอกว่าเหล็กไหลจริง เหล็กไหลองค์นี้ ถ้าเราเอาไปทำเป็นพระ มันจะดีมาก มันจะดีมาก แต่ว่า ผมเขาพูดอะนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า ยังไงผมก็ไม่รู้แต่ผมไม่เคยมีเหล็กไหลมาก่อน แล้วผมรู้สึกว่าเหล็กไหลนี่มันรู้ผมเคยรู้ตอนที่ผมอยู่ที่ประเทศไทยตอนที่ผมอยู่ประเทศไทยแต่ผมไม่เคยสัมผัสแต่ครูบาอาจารย์เคยพูดว่าเหล็กไหลเหล็กไหลเขาไปปลูกเสกเหล็กไหล ตามจังหวัดต่างๆแล้วผมก็ คิดว่า เอออันนี้เขาเรียกว่าเหล็กไหลหรือเปล่า เหล็กไหลหรือเปล่า ก็ผมดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก ก็มันเบามาก อันนี้ดีไม่ดีมันจะ ใส่ในน้ำมันจะโพดอยู่บนน้ำด้วยมันไม่จมน้ำ แต่ว่าอันนี้ แต่ว่าผมเอาไปดูว่าเขาว่าจมน้ำ จมน้ำอยู่แต่ว่ามันเบา มันเบามากฮะอันนี้ก็เบาเหมือนกัน เหล็กอันนี้มันก็เบาเหมือนกัน สองอันนี้ แล้วทั้งสองอย่างนี้เขาเรียกว่าเหล็กไหลเหมือนกันแต่ว่าเหล็กไหลชนิดต่างกัน เหล็กไหลมันมีหลาย อย่างที่ผมเคยดูตาม YouTube ที่ผมเคยดูตาม YouTube แต่ครูบาอาจารย์ก็พูดว่าเหล็กไหลนี่มันใส่สรรพคุณอะไรสรรพคุณอะไรมันแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆป้องกันอะไรบ้าง ผมไม่นึกไม่ฝัน ว่าจะได้เหล็กไหลอันนี้มาครอบครอง ครับมาครอบครอง แต่ผมรู้สึกว่าผมจะยังไงต่อไปผมจะเก็บไว้ให้ดี ผมจะเก็บไว้ ช่วยปกปักรักษาตัวของผม ที่ผมได้เจอเขามาเดี๋ยวแต่ผมมีวาสนามีนิสัยกับเหล็กไหลอันนี้ ถ้าผมไม่มีวาสนา ไม่มีวาสนาไม่มีโชค ผมก็ไม่เจอเหล็กไหลอันนี้เหมือนกัน เนี่ยผมดูเนี่ยมันดำมากเลยแหละมันดำแล้วมันก็เบาด้วยเวลาเราเอามือสัมผัสมันเย็น มันเย็นฮะ มันเย็นแล้วมันเบามากครับ เบามากเลย เบามาก ไม่นึกไม่ฝัน ว่าตอนที่ผมไปอาบน้ำมันโชคดีขนาดนี้ ผมก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกัน เวลาผมเดินไปเดินเดินก็ไปเจอกันพอดี เอามือจับมา เอ๊ะเขาเรียกอะไรวะมันทำไมมันเบาจังแล้วก็สีมันแวววาบด้วยไงเนี่ยสีมันดูสีดิ มันรู้สึกว่ามันผิดปกติอะ ดูมันผิดปกติสีมันสวย เวลาเจอแสงเจออะไรนี่มันจะมี ปฏิกิริยาสีมัน ออกมาไง แวววาบไง เนี่ย แต่ว่าจริงไม่จริงผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าผมอาจจะเหล็กไหลแน่นอนแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่เคยรู้ เคยสัมผัสมาก่อนเคยรู้จักมาก่อนเคยเล่นเหล็กไหลนี้มาก่อนช่วยแนะนำด้วยนะครับ ช่วยแนะนำด้วยและช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่ามันเป็นเหล็กไหลจริงหรือไม่ ครับมันเป็นเหล็กไหลจริงหรือไม่ แต่ผมไปเจอสิ่งนี้ ไม่นึกไม่ฝันครับไม่นึกไม่ฝัน ว่าผมจะได้เหล็กไหลอันนี้มาครอบครอง พอดีวันนั้นผมก็ไปเที่ยวกัน พาเที่ยวกันไปเที่ยวกันในน้ำเขาเรียกว่าน้ำมันไหลจากบนเขาต่างๆแหละมันไหลมาเรื่อยๆแล้วบริเวณตรงนั้นส่วนมากมันจะดินทราย แล้วก็มันมีปลามีอะไรด้วยเยอะแยะไปหมด แล้วก็ตรงนั้นส่วนมากเขาจะเล่นน้ำกันเขาจะเล่นน้ำกัน เขาจะเล่นน้ำที่ดินทรายตรงนั้นเขาเรียกว่าดินทราย เขาเรียกว่าดินทราย สีขาว แต่ว่าดินทรายนั้นมัน ก็ว่าสวยมากดินทรายแล้วผมพูดไม่ค่อยถูกนะแต่ว่ายังไงก็พ่อแม่พี่น้อง ก็เข้าใจอยู่ ผมก็ไม่ใช่เป็นคนไทยผมเป็นคนกัมพูชาแต่ว่าผมสามารถพูดภาษาไทยได้บ้าง ฟังได้ แต่ว่าส่วนมากพูดแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็พูดได้ฟังออก ครับ เนี่ย มันมีสีแดงข้างในข้างนอกมันเป็นสีดำ ชนิดเหมือนเหล็กไหลเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็น สีดำสีดำหมดเลย สีดำเบามาก ดำหมดเลยฮะ มันสีดำเลย ดำทั้งหมดเลยแหละดำแล้วก็เบาด้วยมันไม่หนักนะมันไม่หนัก ผมสัมผัสผมเอามือสัมผัสแล้ว แล้วก็เย็นด้วย เบาแล้วก็เย็นดีไม่ดีมันจะ เขาเรียกอะไรอะที่เราเอาใส่ในน้ำมันโผล่ออกมามันไม่จมน้ำมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยดูต่อไปว่ายังไง แล้ว ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องที่ เขาเล่นเหล็กไหลกัน ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วย ว่ายังไงมันเป็นเหล็กไหลจริงหรือไม่ เนี่ยดู ธรรมดาถ้ามันเป็น ก้อนหิน ถ้ามันเป็นก้อนหินก็มันไม่ใช่มันเป็นแบบนี้นะ มันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ มันไม่ใช่แบบนี้ แต่อันนี้มันดำหมดเลยอ่ะ มันเป็นสีดำหมดเลยแล้วก็เบามากเลยอ่ะ เบามากจริงๆ ครับ ขอบคุณมากที่รับชม YouTube ของผม แล้วก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่รู้จัก แล้วก็อยากรู้ อยากให้ผมส่งภาพไปให้ดู หรือว่ายังไง ก็ติดต่อมาได้นะครับ คอมเมนต์จาก YouTube แล้วก็บอก Facebook มา ชื่อ Facebook อะไรเดี๋ยวผมจะติดต่อไป บอกชื่อมาก็ได้ เขียนชื่อ Facebook ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวผมจะติดต่อไป แล้วก็ผมจะถ่ายรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันจริงไหมว่ามันเป็นเหล็กไหลจริงไหม แล้วก็เหล็กไหลนี่เขาเรียกว่าเหล็กไหลชนิดพญานาค ตามผมดูใน YouTube ที่เขาบอกว่ามันเป็นเหล็กไหลพญานาคอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ เนี่ย แต่อันนี้ก็เหล็กไหลเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าเหล็กไหลชนิดไหน แล้วก็สรรพคุณใช้ได้อะไรบ้างก็ผมก็ไม่แน่ชัด แต่ว่าผม รู้ตาม YouTube ที่เขาบอกมา ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามด้วย ถ้ายังไงก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ